รีวิวแบบจัดเต็ม ปลอกสวมเพิ่มขนาดแบรนด์ Yunman รหัส J59 สั่นแรง เม็ดมุกสะใจ ฟินทะลุพิกัด ข้อดีของ J59 นะคะ 1. ปลอกเพิ่มขนาดรุ่นนี้นะคะ จะต่อหัวเพิ่มความยาว 1 นิ้ว และผิวภายนอกนะคะ มีเม็ดมุกนูนและจะงอยเล็กๆสำหรับช่วยกระตุ้นบริเวณจุดเสียวของอีกฝ่ายโดยตรง 2. J59 มีมอเตอร์สั่นแบบสอดที่ให้ความรู้สึกเร้าใจขณะสอดใส่ ช่วยกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกที่เข้มข้นยิ่งขึ้น ดูข้อดีไปแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของข้อเสียของ J59 กันบ้างค่ะสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้ปลอกเสริมมาก่อนนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวทั้งในแง่ของการสวมใส่และจังหวะการใช้งาน ขนาดและความยาวของ J59 ความยาวทั้งหมด 5.2 นิ้ว รอบวงก่อนสวม 4.2 นิ้ว รอบวงหลังสวม 4.6 นิ้ว และน้ำหนักของตัวสินค้านะคะ 89 กรัมค่ะ วิธีสวมปลอกเพิ่มขนาดนะคะ ให้ม้วนด้านในตัวปลอกออกมาด้านนอกแล้วพับ จากนั้นนำมาวางบนหัวองคชาตแล้วค่อยๆรูดลงจัดทรงให้กระชับกับแท่งเอ็น แล้วดึงห่วงรัดนะคะ ไปคล้องกับอัณฑะ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ สั่งซื้อ J59 ตอนนี้นะคะ ราคา 990 บาท และทางร้านจะมีของแถมเป็นเจลหล่อลื่นขวดใหญ่ 200 ml มูลค่า 350 บาท ฟรีไปเลยค่ะ ถ้าหากคุณกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ที่จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ให้เร่าร้อนกว่าเดิม ปลอกเพิ่มขนาดแบรนด์ Yunman อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่ เสริมความมั่นใจ เพิ่มความสุขในแบบที่ปลอดภัยและเข้าใจกัน ขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สินค้าดีๆ มีคุณภาพ เราคัดมาให้คุณเสมอ สวัสดีค่ะ